สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้จะมาพบกับครูเจี๊ยบ นางสาวเรวดีชัยชิต รายวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ชั่วโมงนี้นักเรียนมาเรียนรู้เรื่องการประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตกับกิจกรรมภายในบ้าน การทำการบ้าน และกิจกรรมภายในห้องเรียน การทำเวรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนตามคุณครูไปศึกษาเรียนรู้กันเลยนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องการประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต กับกิจกรรมในบ้าน คือการทำการบ้านและกิจกรรมในห้องเรียนคือการทำเวรกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนบอกความหมายของการบ้านได้นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนไม่ทุจริตในการทำการบ้านและไม่ทนเมื่อเห็นเพื่อนทุจริตในการทำการบ้านนะคะ ข้อที่สาม นักเรียนบอกเหตุผลของการที่ต้องทำเวรได้นะคะ และข้อที่สี่นะคะ นักเรียนมีความละอายเมื่อไม่ช่วยเพื่อนทำเวรนะคะ ต่อไปนักเรียนตามคุณครูไปศึกษาเรียนรู้กันเลยนะคะ ต่อมานักเรียนมาดูความหมาย ของการบ้านนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ การบ้าน หมายถึง งานที่ครูให้นักเรียนทำให้สำเร็จนอกเวลาเรียนนะคะ การบ้านก็คือ งานที่ครูให้นักเรียนทำนอกเวลาเรียนนะคะลูก ต่อไปนักเรียนไปดูตัวอย่างของการบ้านกันนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการบ้านที่ครูให้นะคะ เช่น ชั่วโมงนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด วิชาภาษาไทย เรื่องการเขียนและสะกดคำนะคะ อีกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษาจำนวนสิบข้อ เรื่องการประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตกับกิจกรรมในบ้านก็คือ การทำการบ้านนะคะลูก แล้วก็ ในห้องเรียนก็คือการทำเวรนะคะ การบ้านที่คุณครูให้วันนี้ก็คือตัวอย่างของการบ้านนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูวิธีปฏิบัติตนในการทำการบ้านของตนเองนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูนะคะลูก วิธีปฏิบัติตนในการทำการบ้านของตนเองนะคะ เช่น ทำด้วยตนเอง ไม่เข้าใจถามครูหรือผู้ปกครองนะคะ หรือถามเพื่อน ห้ามลอกการบ้านเพื่อนนะคะ การลอกการบ้านเพื่อนถือเป็นการทุจริตนะคะ คุณครูสอนไปชั่วโมงที่แล้วก็คือ การลอกการบ้านเป็นมโนทุจริตนะคะลูก การบ้าน จะเป็นเครื่องวัดว่าลูก เข้าใจ ในเนื้อหาที่คุณครูสอนไปหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้น น้องไม่เข้าใจน้องถามคุณครูนะคะ ถามผู้ปกครอง ห้ามลอกการบ้านนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดู ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ต่อการทำเวรนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูนะคะลูก ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต การทำเวรนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึง การผลัดเปลี่ยนเวรกันทำงานโดยเฉพาะ ทำความสะอาดห้องเรียนของ นักเรียนและการทำเวรตามเขตที่รับผิดชอบ บริเวณต่างๆของโรงเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องช่วยเพื่อน ทำเวรนะคะลูก นักเรียนจะปล่อยให้เพื่อนทำเวรคนเดียวไม่ได้นะคะ จะต้องจะต้องช่วยกันรับผิดชอบตาม ตารางเวรที่คุณครูกำหนดไว้นะคะ ในแต่ละห้องเรียนจะมี ตารางเวรก็คือวันจันทร์ ถ้าในห้องเรียนมีนักเรียนจำนวน ยี่สิบ คน วันจันทร์ก็ แบ่งไป ห้า คนที่มีหน้าที่ทำเวร วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และก็วันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้อง มีความรับผิดชอบ และก็ ช่วยเพื่อนๆในการทำเวรนะคะ เวรวันจันทร์นะคะ มี ห้า คน นักเรียนก็ต้องช่วยกันทำเวรทั้ง ห้า คนนะคะ ห้าม คือห้าม ห้ามให้เพื่อนทำเวร เพียงลำพังนะคะ นักเรียนจะต้องช่วยเพื่อนทำเวรนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูเหตุผลที่นักเรียนจะต้องทำเวรนะคะลูก ให้นักเรียนอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เหตุผลที่นักเรียนต้องทำเวรคือ เพื่อฝึกเสียสละให้ส่วนร่วม มีความรับผิดชอบ รักษาความสะอาดของห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนนะคะ สรุปว่าเหตุผลที่นักเรียนจะต้องทำเวรก็คือ ฝึกให้นักเรียนมีความเสียสละมีความรับผิดชอบ แล้วก็รักษาความสะอาดของห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนนะคะ สมมุติถ้าไม่มีการทำเวรเป็นยังไงคะลูก ห้องเรียนสกปรกเลอะเทอะ โรงเรียนสกปรก แบบนี้ดีไหมคะลูก ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องช่วยกันทำเวรนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูยกตัวอย่างกิจกรรมในการทำเวรนะคะ คืออะไรนักเรียนดูนะคะลูก นักเรียนอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะลูก กิจกรรมในการทำเวรคือ กวาดห้องเรียน ถูห้องเรียน ยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะ ลบกระดาน กวาดใบไม้ในสวนหย่อม เก็บขยะบริเวณโรงเรียนนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นกิจกรรมในการทำเวรนะคะ ต่อมานะคะลูก ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องสิ่งที่ไม่ควรทำเกี่ยวกับการทำการบ้านนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสกุล ชั้น ห้องเรียน เลขที่ให้ชัดเจนนะคะลูก คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูก หน้าข้อที่ถูก และทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะลูก การบ้านคืองานที่ครูให้นักเรียนทำนอกเวลาเรียน ถูกไหมคะลูก คำตอบคือ ถูกนะคะ ข้อที่สอง ความละอาย คือรู้สึกอายที่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกนะคะ ถูกไหมคะข้อนี้ คำตอบคือ ถูกนะคะ ต่อมาข้อที่สาม นักเรียนรีบมาโรงเรียนเพื่อมาลอกการบ้านเพื่อน ข้อนี้ถูกไหมคะลูก คำตอบคือ ผิดนะคะลูก การลอกการบ้านเพื่อนดีไหมคะ การลอกการบ้านเพื่อนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะลูก เป็นมโนทุจริต นักเรียนจะต้องทำการบ้านด้วยตนเองนะคะ ห้ามลอกการบ้านเพื่อนนะคะลูก ต่อมาข้อที่สี่ นักเรียนมาโรงเรียนและรีบส่งการบ้านที่โต๊ะครู ข้อที่สี่ถูกไหมคะ คำตอบคือ ถูกต้องนะคะ และข้อที่ห้า เมื่อนักเรียนเห็นเพื่อนลอกการบ้านกัน นักเรียนต้องไปบอกครูนะคะ ให้ทราบ ข้อนี้ถูกหรือไม่คะ คำตอบคือ ถูกนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นเพื่อนลอกการบ้าน นักเรียนจะต้องบอกคุณครูนะคะ การลอกการบ้านเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวต่อไปนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดต่ออีกห้าข้อนะคะลูกเรื่องการทำเวรนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดต่อกันนะคะ อีกห้าข้อเรื่องความละอายและไม่ทนต่อการทุจริตที่เกี่ยวกับการทำเวรนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสกุลชั้นเรียนเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้นข้อความที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ มีห้าคะแนนนะคะลูกข้อที่หนึ่ง นักเรียนดูความหมายของการทำเวรนะคะ นักเรียนเลือกข้อไหนคะคำตอบคือ ความหมายของการทำเวรก็คือการผลัดเปลี่ยนการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ และต่อมาข้อที่สองนะคะลูก มีข้อที่สองและข้อที่สามนะคะ เหตุผลที่ต้องทำเวรคืออะไรนะคะ มีเหตุผลสองข้อนะคะลูก ข้อแรก เหตุผลที่ต้องทำเวรก็เพื่อให้ห้องเรียนสะอาดนะคะ และเหตุผลอีกหนึ่งข้อก็คือ เพื่อฝึกความรับผิดชอบนะคะลูก ต่อมาข้อที่สี่และข้อที่ห้านะคะ กิจกรรมที่นักเรียนต้องทำในวันที่นักเรียนทำเวร มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะคะ คือกวาดห้องเรียนนะคะ และลบกระดานนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูวันนี้มีสิบข้อนะคะลูก แบ่งเป็นเรื่องการทำการบ้านห้าข้อ แล้วก็การทำเวรอีกสิบข้อนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกลงในสมุดรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสกุล ชั้นเรียนเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ นักเรียนเขียนให้ตรงเส้นบรรทัดนะคะ ให้มีความสวยงามสะอาดเรียบร้อยนะคะลูก เดี๋ยวนักเรียนตามคุณครูไปสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะลูก เรื่องการประยุกต์ใช้ความรู้ เรื่องความละอาย และความไม่ทนต่อการทุจริต กับกิจกรรมในบ้านก็คือการทำการบ้าน และกิจกรรมในห้องเรียนก็คือการทำเวรนะคะ ค่ะ ต่อมานักเรียนมาช่วยคุณครูสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะลูก เรื่องการประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องความละอาย และความไม่ทนต่อการทุจริต กับกิจกรรมภายในบ้านก็คือการทำการบ้าน และกิจกรรมในห้องเรียนก็คือการทำเวรนะคะ นักเรียนจะต้องทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษาจำนวนสิบข้อ นักเรียนจะต้องทำด้วยตนเองนะคะ ไม่เข้าใจให้ถามผู้ปกครอง หรือว่าถามคุณครูนะคะ ห้ามลอกการบ้านเพื่อน การลอกการบ้านเพื่อนเป็นมโนทุจริตนะคะ เป็นการทุจริตทางใจนะคะ นักเรียนห้ามลอกการบ้านเพื่อนนะคะลูก ต่อมามาดูเรื่องการทำเวรนะคะลูก การทำเวรเป็นการฝึกความรับผิดชอบนะคะ ความเสียสละ กิจกรรมที่ทำเวรก็คือกวาดห้องเรียน ถูห้องเรียนนะคะ ยกเก้าอี้ ลบกระดาน กวาดใบไม้ในสวนหย่อม เก็บขยะในบริเวณโรงเรียนนะคะ การทำเวรนะคะ ลูก ลูกจะต้องช่วยการทำเวรนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ